สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อเข่าอักเสบนะคะ นี่วันนี้นะคะเอ็มกำลังจะเอาตัวนี้นะคะวีนูนะคะไปให้ ที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีผู้ใหญ่เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะยังไม่ได้เป็น หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในวัยผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องข้อแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ตรงนี้นะคะ หรือว่าบางทีถ้าในผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเจอเรื่องของอาการรูมาตอยด์เยอะมากๆเลย ก็คือปวดตามข้อบวมแดงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มือมันจะแบบแข็งๆนะขยับแบบยากเจ็บ ขยับก็เจ็บก็ปวดประมาณนี้ตามข้อแล้วก็บวมแดงอักเสบออกมาแบบเห็นชัดเจนเลยแหวนเนี่ยจะใส่เนี่ย ใส่ไม่ได้เลยนะคะสำหรับ แบบคนรู้จักเองบางคนที่เขาเป็นในส่วนของรูมาตอยด์ตรงนี้ก็ทรมานมากๆนะคะ หรือว่าในผู้ชายก็อาจจะพบเยอะหน่อยแต่อาจจะเป็นในส่วนของเกาต์มากกว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็เป็นในส่วนของการที่บริเวณข้อนะคะ ขาของเราเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมีอาการอักเสบเนี่ยเหมือนกัน ซึ่งทั้งรูมาตอยด์แล้วก็เกาต์เนี่ยนะคะเป็นส่วนที่จะส่งผลให้เราเนี่ยเป็นโรคข้ออักเสบได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งถ้ามันไปในถึงในส่วนตรงนั้นแล้วเรียกว่า เจ็บปวดทรมานมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะตัววีนูนะคะมันก็จะเป็นหนึ่งตัวค่ะที่จะช่วย ลดแล้วก็ควบคุมอาการอักเสบของร่างกายเรานะคะ บางทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ข้ออย่างเดียวที่อักเสบได้นะคะ มันยังมีในส่วนของภายนอกเรานะคะ ซึ่งมันจะแสดงออกมาการอักเสบทางผิวหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวอักเสบก็เรียกว่าเป็นหนึ่งของการอักเสบของร่างกายเหมือนกันใช่ไหมคะแบบ ผิวไม่แข็งแรงหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงบางท่านเนี่ยร่างกายวีคร่างกายอ่อนแอนะคะ ก็อาจจะทำให้มีในส่วนของเป็นการเป็นสะเก็ดเงินได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วเวลาการเป็นสะเก็ดเงินทีนึงเนี่ยมันไม่ได้เป็นบางจุด มันก็เป็นไปทั้งตัวเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เวลานานมากๆกว่าจะหายนะคะ บางท่านก็เป็นโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็เป็นโรคพุ่มพวงเป็น SLE อะไรแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ มันมีส่วนที่ทำให้คือมันเป็นการอักเสบของร่างกายที่แสดงออกมาด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะสำหรับท่านที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะ บางทีการเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าร่างกายเราไม่ได้อักเสบอะไรนะคะโรคเรื้อรังคืออะไรบ้างนะคะเบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยก็เป็นทีก็เป็นยาวหรือบางคนก็อาจจะเป็นไปตลอด ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตเราไม่ลุกมาคุมอาหารไม่ออกกำลังกายไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะเพราะว่าวิถีชีวิต แบบที่เราเคยทำมาทำให้เราเป็นโรคไขมัน สูงเป็นโรคคอเลสเตอรอลเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าวันนี้ตัวเราเองทานแต่ยาหมอแล้วตัวเราเองไม่ได้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเราแน่นอนค่ะมันก็อาจจะไม่ได้หายค่ะแต่อาจจะแค่ควบคุม ปริมาณไขมันหรือคอเลสเตอรอลเราได้เท่านั้นเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการที่เราเป็นแบบนี้นานๆนะคะมันก็ส่งผลให้อย่าคิดว่าโรคเหล่านี้เป็นโรคที่ไม่ได้มีการอักเสบนะคะโรคเหล่านี้ทำให้หลอดเลือดเราอักเสบนะคะซึ่งหลอดเลือดอักเสบเพราะว่าอะไรลองนึกภาพนะคะเส้นเลือดนะคะแล้วก็มีไขมันอยู่ในเส้นเลือดที่เยอะแล้วเวลาเลือดจะผ่านทีให้เราลองคิดภาพแบบนี้ หลอดน้ำแล้วกันนะหลอดน้ำแล้วเราก็ดูด เขาเรียกอะไรทานชานมไข่มุกนะคะเราก็ดูดไข่มุกที่มันใหญ่เกินหลอดแล้วเราก็พยายามนะคะที่จะให้ ไข่มุกเนี่ยเข้ามาให้ได้นะคะแน่นอนหลอดเนี่ยมันก็คือถ้าเป็นพลาสติกคงแตกไปเลยประมาณนี้แต่ด้วยความที่มีความยืดหยุ่นของเส้นเลือดเรามันก็อาจจะขยายได้บ้างหรืออะไรบ้างขยายมากๆไม่ไหวมันก็อาจจะแบบ เสียไปที่เขาว่าเส้นเลือดแตกสโตรกหรืออะไรก็ตามนะคะแต่วันนี้ไขมันมันก็คงไม่ได้ใหญ่เท่าชานมไข่มุกแบบนั้นหรอกนะคะแต่ว่ามัน ก็ประมาณนึงอะแล้วเราก็ยังมีเลือดที่ยังต้องวิ่งผ่านไปอีกทีนี้พอมันต้องผ่านตรงนี้มันก็ใช้แรงดันนะคะทุกอย่างเลยเนี่ยมันก็จะทำให้หลอดเลือดดำเราหรือว่าหลอดเลือดเราในร่างกายเราเนี่ยอักเสบนะคะเอ็มอาจจะพูดเป็นภาษาแพทย์ได้ไม่ถนัดเท่าไหร่แต่ว่าแบบที่เข้าใจมามันคือแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทีเนี้ยพอ คืออะไรที่มันอักเสบมันก็ไม่ดีอยู่แล้วมันก็เหมือนรถเหมือนอะไรแบบเนี้ยที่มันเสื่อมสภาพหรือว่ามันจะพังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวีนูนะคะจะช่วยนะคะควบคุมหรือว่าลดอาการอักเสบของร่างกายไม่ใช่แค่ผิวไม่ใช่แค่กระดูกแต่ว่าเรื่องของหลอดเลือดหรือเส้นเลือดอย่างคุณพี่ท่านหนึ่งที่ส่งภาพมานะคะคุณแม่เป็นโรคหลอดเลือดดำอักเสบเนี่ยเหมือนกันเลยแล้วก็แสดงออกมาทางร่างกายต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแต่จริงๆมันเกิดจากภายในนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถควบคุมการอักเสบของร่างกายได้เนี่ยนะคะยังไงต้นทุนในการดูแลก็ดีกว่าการรักษาอยู่แล้วนะคะ บางคนเนี่ยเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรไปหายามาทานหรือว่าไปพบคุณหมอมาก็อาจจะเยอะแล้วหรืออะไรแบบนี้นะคะไม่ได้หมายความว่ามันจะรักษาไม่ได้หรือว่ารักษาอาการปวดไม่ได้นะคะมันก็ได้แหละแล้ววีนูก็ได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่ว่าวีนูเนี่ยมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่าอะไร เขามีนวัตกรรมหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องของไลโปโซมที่จะทำให้เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยถ้าเราทานยาเม็ดมันก็จะแบบดูดซึมไปได้ประมาณ 20% เราต้องทานนานกว่าเราจะหายปวดนะคะเราไปฉีดยาเนี่ยมันยังได้แค่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองแต่ตัวเนี้ยดูดซึมได้เกือบ 100% เลยประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราจัดส่งผ่าน DHL ฟรีทั่วโลกแล้วก็ใครที่สั่งซื้อ2ขวด3ขวด4ขวดอะไรขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นนะของแถมต่างๆให้เยอะแยะมากมายเลยก็รีบทักมาเลยนะคะขอให้สุขภาพดีด้วยวีนูค่ะ